สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่านะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยเรื่อง ยังไม่ตามกลับไปนะคะเพื่อนจ๋าช่วงนี้ขอโทษขออภัยงานยุ่งจริง ๆ นะคะเพื่อนก่อนจะไปสรุปของวันที่ 12 ค่ะแล้วก็มาคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนจ๋า โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าผลสรุปของวันที่ 12 เนาะกับ 5 ลาวที่พี่ใจลงให้นะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะมาดูผลสรุปของอ่านแรกก่อนนะคะ เพื่อนลาวสตาร์นะคะเพื่อนจ๋าลาวสตาร์ผลที่ออก 8 5 7 3 6 นะคะเพื่อนจ๋า57 ในนี้ไม่มีนะคะเพื่อนจ๋า57 ก็ไม่มี 36 พี่ใจก็ข้ามนะคะเข้าแต่เด่น 3 เนาะ เข้าแต่ในเด่น 3เพื่อนๆแต่วิ่งรูดก็หลุดนะคะ รอบนี้นะคะ เน้นรูดหลุดไปนะคะ โอเคหลุดนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าจริง ๆ อันนี้ 36 ก็ต้องเป็น3เอ้ย39ต้องเป็น 36 พี่ใจก็ไม่ได้เขียนให้เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคข้ามไปลาว VIP นะคะเพื่อนจ๋าลาว VIP ผลที่ออก 713 07 นะคะ 13 ก็จะไปเข้าอยู่ในตัวเด่นอีกแล้วนะคะ3มานี้มา ทำงานนะคะก็ เข้าตัวกลับเนาะ เข้าตัวกลับนะคะอันนี้เข้าในชุดรวมนะคะเพื่อน 07 ก็ไม่มีนะคะ ข้ามไปเลยนะคะ สามัคคี VIP ค่ะเพื่อนจ๋าสามัคคี VIP เนาะผลที่ออก 859 นะคะ 18 วันนี้ 5 พี่ใจไม่มีเลยนะคะ อันนี้หลุดนะคะ สำหรับวิ่งรูด 1 เข้านะคะ 18 นะคะ ในชุดรวมก็มีนะคะ 8 เด่นนะคะ 1 เด่นนะคะเพื่อนๆมาคู่กันใน13 ก็มา 18 ก็มานะคะ เพื่อนๆจ๋า3กับ 8 ถ้ามันมามันชอบมาคู่กันมาด้วยกันนะเพื่อนๆสำหรับสตาร์ VIP ค่ะเพื่อนจ๋าผลที่ออก 17421 นะคะเพื่อนๆ7พี่ใจก็ไม่มี 4 ก็ไม่มีเนาะวันนี้แต่ว่าจะเข้าในตัวรูดนะคะ1นะคะ2 1นะคะรูดก็จะได้ตัวนี้ไปแล้วก็วิ่งอยู่ในหลักร้อยด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า1เข้าตัวเด่นนะคะเพื่อน1เข้าตัวเด่นแล้วก็จะอยู่ใน 2112 ตัวกลับนะคะ โอเค ไปสามัคคีปกตินี้สามัคคีรอบธรรมดารอบปกตินะคะเพื่อนจ๋า ผลที่ออก 508 นะคะ 8 มา ในชุดรวมนะคะ 5665 ก็ไม่น่าจะมีนะคะ ส่วนตัวนี้พี่ใจไม่ได้วางให้ปกติต้อง 3 กับ 8 ก็คือจะต้องวางแบบนี้ นะคะ วันนี้พี่ใจไม่ได้วางให้ก็ ขอโทษขออภัยนะคะวันนี้วิ่งรูดก็เข้าแค่2รอบนะคะเพื่อนได้รูดวิ่งรูด2รอบเองนะคะเพื่อนแต่ถ้าใครจับใน เด่นรวมนะคะในเด่นชุดรวมเนาะถ้าใครไปจับเอาในชุดรวมนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็มาเปรียบเทียบใส่กับตัวเด่นเนาะก็จะได้ไปนะคะเพื่อน ก็จะได้ไปนะคะ1นะคะมีเด่น1เนาะนี่ก็1ตรงกันนะคะเพื่อน โอเคนะคะเพื่อนจ๋าก็มีเข้ามีหลุดเนาะ วันไหนเข้าก็เข้าเด้งๆวันไหนหลุดก็ขอกำลังใจนะคะเพื่อนอย่าเพิ่งหนีจากกันไปเนาะช่วย มาดูเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะเพื่อนค่ะ ต่อไปของวันที่13นะคะเพื่อนจ๋าวันที่13นะคะ5ลาวเหมือนเดิมนะคะเพื่อน1 2 3นะคะวันนี้ทำได้สูตร1 2 3เนาะแล้วก็3กับ8นะคะเพื่อนๆมาด้วยกันเพื่อนๆในนี้ก็จับคู่ได้นะคะพี่ใจก็วางไว้ นะคะตัวชุดรวมนะคะวางตัวเด่นให้นะคะเพื่อนๆก็พิจารณาดูกับ ตัวเด่นอันนี้นะคะเพื่อนตัวเด่นแต่ละรอบของอันนี้เนาะ พี่ใจกำลังจะคิดปรับสูตรใหม่อยู่เพราะว่ารู้สึกว่า2วันนี้มันจะเข้าน้อยนะคะเพื่อนสูตรไม่ตายตัวจ้ะเพื่อนจ๋าสูตรเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเราต้องจับสังเกต นะคะเพื่อนๆพี่ใจกำลังคิดหลายๆสูตรดูว่าสูตรไหนมันจะมา ดีนะคะเพราะว่าในนี้จะคิดทั้ง3หมดทั้งหมดใน3สูตรแล้วค่อยมาจับตัวเด่นนะคะเพื่อนบางทีก็อาจจะหยิบผิดพลาดนะคะตัวที่เด่นก็ไม่ไปหยิบตัวที่แบบว่าคิดว่าจะมาก็ไม่มาอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋า เพราะว่า บางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะออกอะไรบางทีเราชอบว่าตัวนี้น่าจะมาอะไรเงี้ยเขาก็กลับไม่มาค่ะเพื่อน ก็เจ็บใจตัวเองนะคะ เจ็บใจที่แบบว่าหยิบตัวไม่ถูกมาให้ FC นะคะเพื่อนจ๋าก็จะพยายามเนาะจะพยายาม ค้นคว้าหาสูตรใหม่ๆที่แบบว่ามัน อย่างน้อยๆ2ตัวต้องให้มาตัวหนึ่งอย่างเงี้ย ให้มาทุกรอบเพื่อนๆจะได้มี ได้ค่ากับข้าวเนาะแล้วเดี๋ยวอีกสักพักพี่ใจก็จะไลฟ์สดมาบอกเทคนิคในการ เสี่ยงยังไงถึงจะให้มีกำไรเนาะเสี่ยงยังไงถึงจะให้มีกำไรนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ใจก็ได้ค่าข้าวทุกวันอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องมีสติในการเล่นนะคะเพื่อนพี่ใจพูดประจำถ้าเกิดได้รอบนึงแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ารูดนะได้เด้งเด้งบนเด้งล่างหยุดเลยนะคะวันนั้นหยุดเลยเขาจะออกกี่รอบเขาจะออกกี่นั่นก็ช่างเขาปล่อยไปเพราะว่ามันมีทุกวันนะคะเพื่อนๆวันหนึ่งหลายรอบโอเคก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนจ๋าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันและตลอดไปนะคะเพื่อนจ๋าสวัสดีค่ะ